เนี่ยนะกล้องตัวเนี้ยไม่สวยอะ ถ้าได้กล้องตัวที่อนุเอาไปนะ ใส่ปิ้งเลยอะตัวโซนี่อะ
เออกล้องมันมัน
มืดอะ
เนื้อไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่ค่อยดีอะกล้องดีๆเขาแย่งไปหมดอะ ไปด้วยกันนะทริปเดียวกันจะเอาไปทำไมทั้งสองตัวไม่รู้
ได้คนละห้าร้อยไง
เสียใจถ่ายมาไม่เยอะก็ไม่ได้เหมือนเดิมแหละ มันก็ต้องดูตามงานด้วยไงความเหมาะสม มันพี่นิ่มพี่นิ่มไปพี่นิ่มพี่นิ่มไปเมื่อกี้อ่ะไม่รู้ว่าพี่นิ่มเอาลงคอมไปหรือยังพี่แปะ พี่แปะดีลีททิ้งหมดเลย <laughs> จริงๆเมื่อกี้พี่นิ่มเอาไปกัมพูชามาไง